อ่ะ สวัสดีทุกคนนะ นี่ก็มากินไปเรื่อย EP ที่ 20 แล้ว นี่ บ่ายโมง 55 นี่ อันนี้คือยังไม่เคยถ่าย เป็นบ๊วย อันนี้ก็เหมือนกัน ไอติมช็อกโกแลตนะ แล้วก็อันนี้เค้กทุเรียน ไม่รู้ว่าเคยถ่ายยัง ขนมปังไส้กรอก นี่ไง แล้วเดี๋ยวก็จะกินหมดเลย กินอันนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวดู ไหนหน้าปก อันนี้แหละหน้าปก นะ เดี๋ยวลองแกะอันนี้ให้ดูนะทุกคน แป๊บหนึ่ง เนี่ยทุกคน ข้างในอ่ะ คือมันละลายนะ เพราะว่าเราเดินไปไม่มีรถ เนี่ย เดี๋ยวลองกินดู อร่อย อันนี้ก็ตังค์เนี่ย ทั้งหมด 38 ไปแล้วทุกคน